วันนี้มาทำเพลงของอาจารย์ฮาวดี้นะฮะเพลง
อ่า
เพลงทำไกด์กันกำลังทำแก้กัน เพลง เป็นยังไงไอยังคิดฮอด
เพลงเพลงพี่นี่ห้าปี
เพลงตัวนี้ประมาณถึงตอนนี้ห้าปีแล้วก็ยังไม่เสร็จสักทีนะฮะ ไม่รู้จะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้ร้องหรือเปล่านะฮะแต่
ทีมงานในวงนี่ก็
ก็ใกล้เกษียณอายุอะไรหมดแล้ว
บ่ก็ทยอยเสียไปแต่ละคนทีละคนทีละคนแล้ว
แม่นแม่นแม่น ตื้อตายกันไปแล้วสามสี่คนแล้ว
แต่ว่าก็ยัง
แต่เพลงตัวนี้ก็ยังบ่บ่เสร็จอยู่
แต่ทีมงานเฮาก็ยังมันยังแก่นอยู่คือเก่าอยู่
บ่ บ่เนื้อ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 ยังบ่สวยเนื้อยังบ่สวย
มึงจะเสือขนาดไหนตายไปสามสี่คนแล้วแต่ว่า
เป็น
ไอ้ ชื่อว่า
แต่จะซื้อเพลงก็ยังขึ้นยากอยู่เป็นจังได
เออ
แต่แต่แต่
อ้ายยัง
ไม่แต่ดูแล้วก็ตั้งใจทำอยู่แต่
คิดคิดฮอด
เออ
แต่ก็
แต่อย่างว่าอย่าอย่าอย่า
ทุกคนก็มีภาระเนาะ
แม่นทุกคนมีภาระเลยเลยแก้ตัวไปงั้นแหละที่จริงเพลง
มีภาระหน้าที่
เพลงทำอาทิตย์หนึ่งมันก็จะเสร็จแล้วละ
แล้วแล้วแล้ว
แต่พอดีมันมี
แล้วทุกวันเนี้ยไอเศรษฐกิจมันก็อย่างเงี้ยมันมันก็เลยไม่พร้อมไอเหมือนจะพร้อมมันก็ไม่พร้อมเพราะว่า
ติดขัดไปเรื่อย เออ เออใช่
การ รายรับรายจ่ายมันไม่ balance
ใช่เพราะออกจากบ้านไม่มีเงินกลับบ้านเมียก็โทรตามแล้ว
อ่า
ไม่มีผลประโยชน์
ผัวรูปหล่อก็
ออกบ้านแล้วไม่มีผลประโยชน์ต้องกลับบ้านด่วน ตายเลยแบบนี้นะ ทำให้อารมณ์ artist ของพวกเรามันน้อยน้อยใช่เลยไม่ค่อยได้ทำกัน
หายไปเลยไหม เห็นเบอร์เมียเห็นเบอร์เมียโทร
อืม
มันหมดเลยอารมณ์
อืม กำลังจะ
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
กำลังจะอ่าได้บิวอารมณ์นะ
อาจจะเป็นพี่ชาย
เมียเมียเมียโทรมาปุ๊บก็โอ๊ย
ก็ อาจจะใช่แต่ผมไม่ใช่
อันดับแรกนี่ ต้องคิดไว้ก่อนละ
แต่ว่า
กลับบ้าน กลับเมื่อไร ถึงไหน
แต่ว่าเพลงเพลงเพลงนี้มันจะออกไปคนห้องก็บ่แม่นห้องกับอินดี้อินดี้อยู่แต่ว่าห้อง
<laughs> อ๋อ อ่า แนวนี้ใช่
คนห้องแบบคนสไตล์ห้องแบบคือฝรั่ง
อันนี้ร้องแบบ แม่
ฝรั่งอินดี้มาดิ
สไตล์ของอาจารย์ฮาวดี้นะแต่ แต่เพลงคนนี้นี่ อนาคตอาจารย์ฮาวดี้จะรับสมัครไอ้นักร้องมาออดิชั่น
เออใช่ แม่นแม่นแม่น
อ่าเพลงตัวนี้เป็นแต่อายุไม่เกินยี่สิบห้าปีนะครับ
ห้องห้องแต่ จะจะห้องเป็นไก่ให้เนาะที่ว่าเป็นไว้
เอา ใช่ใช่ ทำทำไว้เป็น ต้นแบบให้แล้วที่เหลือก็
จะมันดีไซน์ไหม
นักร้องรุ่นใหม่ใครอยากจะได้เพลงตัวนี้มาสานต่อ ติดต่อห้องอัด อ่าตอกมัดก้าสตูดิโอ
กีกีตาร์ก็หาสาย
กีตาร์วันนี้ห้าสายนะครับที่ว่าเสียงไม่มีนี่เพราะว่า
หายไปแล้ว
มันสายมันขาด
ว่าอย่ากีตาร์
ไม่ใช่
ไม่มีสายเปลี่ยน
ตัวนี้ก็เอ่ออ่าสองปีก็บ่ได้เปลี่ยน
ไอ ไอสายนี่มีมีคนขโมยไป ขโมยแค่สายเดียวทำไมไม่ขโมยทั้งกีตาร์ไปทั้งตัว
เอาโอเค
อืม
อ่าทดลองไปทดลอง
ขโมยไปแค่สายเดียวขโมยไปทำไม
ไป
เนี่ย
อ้าวเดี๋ยวฟังไกด์กันอ่าฟังไกด์กันนะครับ
ได้ได้ได้
เป็นจังได
ตาดาดา เป็นจริงใด อยู่ดี สบายดีบ่ เป็นจริงใดก็เสียใจดี บ่ เป็นจริงใดกินน้ำแซ่ อยู่ละนอ อายยังคือต่อบ่ได้พอ ส่งข่าวมา ตา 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 อายยัง คิดฮอดแม้เจ้า สิเป็นของเขา อายยังคิดฮอดลมหายใจ ยังโหยหา อายยังคิดฮอดความสุขเคยรู้กันมา ทุกครั้งที่อายหลับตา บ่ลืมหน้าเจ้า เข้า ฝัน ดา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  ดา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  บ่อยากลืมอ้อมแขนที่แสนอบอุ่น บ่อยากลืมตักหนุนที่เคยสัมผัส บ่อยากลืมกินกายฝังใจ ตลอด วันนี้ขึ้นหอ ต้องนอนกอดหมอนข้างตู้เก่า โซโล่แต่ละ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  เจ แต่ใส่โซโล่ไปเอาจังว่ากันไป
เป็นช่วงโซโล่
หากไม่ว่าวันหนึ่งเขาปล่อยไป หากไม่ว่าเขาปล่อยให้เจ้าเหงา หากไม่ว่าสิขอเจ้าเป็นเงา เฝ้าติดตามเจ้า ทุกอย่างก้าวบ่ทิ้งกัน อ้ายยังคืดฮอดแม้เจ้าสิเป็นของเขา อ้ายยังคืดฮอดลมหายใจ ยังโหยหา อ้ายยังคิดฮอดความสุขเคยร่วมกันมา ทุกครั้งที่อ้ายหลับตา บ่ลืมหน้าเจ้า เข้า ฝัน ดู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  บ่อยากลืมเอาแค่ที่แสนอบอุ่น บ่อยากลืมตักบุญที่เคยสัมผัส บ่อยากลืมเกียนกายฝังใจ ตลอด วันนี้คืนหอ ต้องนอนกอดหมอนข้างตู้เก่า เป็นจังได อ้ายยังคืดฮอดคิดถึงเจ้าตลอดจนฮอดมือตาย เจ้าตลอดจนฮอดมือตาย โอ้ยเนาะ